ก็เจอหลายเด้งพร้อมกันนะครับจริงๆต้องบอกว่าตัวสินค้าที่ทะลักมาจากจีนเนี่ยก็
อืม
เป็นอันนึงที่ทำให้ผู้ประกอบการเราเนี่ยเอาว่าตอนนี้หลายรายนะครับ สู้ไม่ไหวแล้วที่เห็นนะครับ
อื้อฮือ
ก็เป็น สาเหตุหนึ่งของเรื่องของ ภาระหนี้สินต่างๆนะครับเวลาที่ภาครัฐมาประกาศเรื่องของ หนี้ครัวเรือนจริงๆมันก็มีส่วนหนึ่งมาจากหนี้ทางภาคธุรกิจแล้วมันก็โยงไปถึงครัวเรือนด้วยนะครับ ก็ เรื่องของความสามารถในการแข่งขันนะครับที่ อาจจะต้องไม่ใช่แค่ กระโดดธรรมดาแต่ต้องเป็นก้าวกระโดดแรงๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Ecosystem นะฮะสิ่งแวดล้อมทุกด้านที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับภาครัฐหรือเอกชนเนี่ยต้องเอาจริงเอาจังแล้วเพื่อ เป็นการปรับตัวที่ค่อนข้างแรงนะครับเพราะว่า ถ้าเรายัง ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผลกระทบมันมารอบทิศเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เหมือนรอบ 4-5 ปีก่อนหน้านี้ที่เป็นเรื่องของ trade war ระหว่างสหรัฐกับจีนอันนั้นเนี่ย ยังเป็นแค่ประเทศเดียวแต่อันเนี้ย มันมี จำนวนประเทศเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะในรอบนี้นะครับมันเป็น trade war ที่ เรียกว่า เริ่มจะกระจายไปทั่วโลกแล้วคุณอีก อันนี้เป็นเรื่องที่ยากพอสมควร
อืม
อีกแง่มุมหนึ่งจริงๆเราผมลืมพูดเรื่องนี้ไปเหมือนกัน สินค้าจีนเองเนี่ย เวลาที่เขาเข้าไปตรงๆสหรัฐไม่ได้เนี่ยเขาพยายามก็มี
อืมมาที่บ้านเรา
ผู้ประกอบการบางรายที่มา เรียกว่ามาสวมสิทธิ์มาอะไรจากประเทศอื่นๆบ้างของไทยเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้อย่างสุดๆนะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นตัวที่ไปทำให้เกินดุลในสหรัฐแล้วเนี่ย
อา
ยังเป็นตัวที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็เรื่องของ ความมั่นใจในการดูแลเรื่องกฎหมายตรงนี้ต้องสร้างความชัดเจนว่าเราดูแลอย่างดีเพื่อ เป็นส่วนหนึ่งในการไป เจรจากับทางสหรัฐได้ด้วยนะว่าเรื่องพวกนี้จะไม่หลุดไปนะครับก็เป็นอีกเรื่องที่เราให้ความสำคัญครับคุณอีก